หน้าตามันสุกแล้ว เดี๋ยวสิเทลงนี่ ฮ้อน เนี่ยสุกแล้ว เบิ่งหน้าตานี่ หมกนี่ มือเดียว หน้าตามันเป็นจั่งซี้พี่น้อง โอเคพี่น้องสุกแล้ว นี่แหละส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปเอาใบตองกล้วยพี่น้อง มาห่อข้าวต้ม บรรยากาศ พี่น้อง ซื้อใบตองกล้วยมาเลยตอดเงาเฮ็ดหยังพี่น้อง เขาเจ้าตอดเงาเฮ็ดหยังพี่น้อง นี่พี่น้อง ขูดบักพร้าวว่าซั่นขูดบักพร้าวเฮ็ดขนม ขนมหมกขนมข้าวต้มนี่นะพี่น้อง กระต่ายพี่น้องกระต่ายเคยเห็นกระต่ายบ่ นี่กระต่าย กระต่ายขูดบักพร้าวบ้านเรา ขูดเฮ็ดขนมหมกพี่น้อง นี่พร้าวสองหน่วย ค่าดอกพี่น้อง เฮ็ดขนมข้าวต้มนี่แหละ เนี่ยพี่น้องใส่กระต่ายขูด หัวสิดับๆอยู่พี่น้อง ต้องใส่กำลังหน่อยหนึ่งกำลังมือ นี่พี่น้อง ขูดแบบบ้านๆเฮากระต่ายพี่น้อง เขาเอิ้นกระต่ายแนวขูดนี่ หูกระต่ายขูดบักพร้าวพี่น้อง เฮ็ดข้าวต้มขนม เนี่ย คนขูด เคี่ยวบักพร้าวพี่น้อง ขูดแล้วก็มาเคี่ยว เคี่ยวบักพร้าวใส่กับไอ้น้ำตาลปี๊บเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไส้ขนมหมกพี่น้อง เคี่ยว เคี่ยวเฮ็ดไส้มัน ไส้ขนมหมกให้มันหวานข้างในพี่น้อง เคี่ยวใส่น้ำตาลปี๊บ เคี่ยวจั่งซี้ไปเรื่อย จนมันเข้ากันหมดแล้วพี่น้อง จั่งไปไปสิเฮ็ดไส้ขนมหมก ใส่ไส้ข้างในมัน ไส้บักพร้าว เกี่ยวไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ห่อขนมมกนะพี่น้อง ห่อขนมมก ต้มขนมมก
มันเอาถ้วยมาหยอดใส่พวกเป็ด
หนูเอาถ้วยมาใส่น้ำมันให้แหน่
ถ้วยก็
หาเห็ดเนี่ยพี่น้อง
บ่เฮ็ดติจังได๋มาบ่มีพออีแม่
ห่อได้แต่ว่ามันบ่งาม
งามบ่งามบ่จัง
งามเป็น
เฮ็ดได้เบิด
กินได้ก็
อิหยังก็เฮ็ดได้เบิดแต่ว่าเฮ็ดบ่งาม
กินได้ก็พี่น้อง
ว่าแต่กินได้
เอาจุ่มมา
แต่แต่ของเจ้า นี่วะ นี่พี่น้อง
<laughs> มีมีหมกหมกนี่ดีที่สุด <laughs> มีหมกเดียว
เออ อันนี้ดีที่สุด เนี่ย ฝีมือคนละฝีมือคนละทางเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้หมก บักงี้เลยสุกบ่บุอ่า
ว่าแม่นหลายบ่โทษบ่ ไปตองสิพ่อบ่
จักแล้วข่อยบอกไอ้โพดว่าตัดมาให้หลายแล้วก็ตัดมัน
บ่พ่อก็เอาเข้าตู้ไว้มื้อเช้าก็ฮ้อน นี่ฮ้อน
เนี่ยห่อไปจั่งซี้
เพิ่นก็บอกให้ตัดเอาเด้อล่ะบ่ให้หนูบ่ให้
เดี๋ยว จั่ง เอาไปนึ่งนี่ห่อไปจั่งซี้เรื่อย
บ่หนึ่งกินฮ้อนล่ะสิไป
เพิ่นบ่ตัด น้องบ่เอา
ห่อสิไปเรื่อยกัน
แต่
เริ่มเริ่ม
เอามันหยอดใส่ถ้วยไว้แล้วก็ไข่ขนมน่ะสิมา
เฮ็ดแล้วก็เก็บใส่หวด
ไปห่อสองซ้อน
ไปนึ่งชุดแรกได้สองหวด เป็นไปแต่ ฮะ ใส่ งามเลยพี่น้อง เริ่มเป็นแล้ว ชุดแรกได้หวดหนึ่ง
ใส่มือตัวลงมาตามแบบนี้
หวด ข้างไว้ แป๊บนึง นี่พี่น้อง รอให้มันสุกจั่งมาเบิ่งนำกันพี่น้อง โอเค หน้าตามันสุกแล้ว เดี๋ยวสิเทลงนี่ ร้อน เนี่ยพี่น้อง สุกแล้ว เบิ่งหน้าตามัน หมกนี่ มื้อเดียว หน้าตามันเป็นจั่งซี้พี่น้อง โอเคพี่น้องสุกแล้ว นี่แหละส่ำนี้ล่ะพี่น้อง